สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ มาเบิ่งเห็ดครับ เห็ดนางฟ้ารอบเช้าครับ นี่เก็บไปแล้วสองตะกร้าได้ครับผม ข้างหลัง อ่าเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่งข้างหลังนะครับ อันนี้ผมแม่เราเก็บไปแล้วครับสองตะกร้าครับ เต็มครับ ตัวนี้พวกนี้เพิ่นที่มันเกลี้ยงไปเนี่ย เพิ่นเก็บแล้วครับ ครับ ก็เข้าไปเบิ่งคลิปได้ครับเฮ็ดจั่งใดผสมก้อนหยังก็เข้าไปเบิ่งคลิปในช่อง YouTube ได้ครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดก้อนเห็ดเพิ่นก็ขายอยู่ครับ ตะกร้าหนึ่งได้พอสิบโลบ่ล่ะแม่สองตะกร้าสิได้พอสิบโลบ่มันเบา ครับผมฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ